ตอนนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีปัญหาเยอะเลยนะครับว่าเอดส์ก็ดีนะครับแล้วบางคนฆ่าลูกฆ่าเมียแล้วฆ่าตัวเองตายที่เป็น
ครับ
ค่ะค่ะ
ตำรวจก็เคยมีข่าวเมื่อเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็โรคร้ายก็ดีนะครับดาราทันก็โดดตึกอะไรต่อมีอะไรนั่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้มีคนโดดตึกตายเยอะเลยนะครับแล้วก็ประเด็นนี้ก็น่าสนใจว่าทำไมเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะฆ่าตัวตาย จะอธิบายไงเมื่อมีปัญหาอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี่นะครับ
เออ ค่ะ
ผมคิดว่ามันจะถือเป็นสิทธิ์ไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะเหตุว่ามันผลกระทบที่เกิดขึ้นจะเป็นทางศีลธรรมหรือทางสังคมก็ตามเนี่ยมันร้ายแรง
ค่ะ
คนที่เป็นโรคเอดส์ อยากจะคงจะนึกว่าตัวเองเนี่ยทุกข์ของตัวเองเนี่ยมหาศาลแล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงนี้ตรงที่ว่าฆ่าตัวตายซะมันจะจบนะครับ แต่ว่า ในขณะเดียวกันเขาหาได้คิดไหมว่าคนอื่นนะ ญาติพี่น้องพ่อแม่เนี่ยเขาต้องการจะให้ตัวเองตายหรือเปล่า แล้วก็เขามีสิทธิ์อะไรที่จะคิดว่าการเป็นโรคเอดส์นั้นเป็นที่สุดเพราะฉะนั้นตายดีแล้ว คนที่เป็นโรคเอดส์ยังอยู่ตั้งหลายสิบปีก็มีนะแล้วก็อยู่เหมือนคนธรรมดาเนี่ยแต่เพียงแต่รู้ว่ามีเชื้อโรคอยู่ในตัวเท่านั้นเอง
แล้วต่อไปอาจจะหา อะไรฆ่าเชื้อเอดส์
ญี่ปุ่นเขาบอกเขาเจอแล้วด้วยซ้ำไปอาจารย์เวลานี้นะ
ครับเพราะฉะนั้นด่วนตายไปก่อนนั้นอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยอย่างที่
ก็ไอ้เรื่องรีบเรื่องด่วนในปัญหาหนึ่งแต่ว่าที่สำคัญผมคิดว่ามันจะต้องดูว่าพิจารณาอย่างไรก่อนตัดสินใจว่าจะฆ่าตัวตาย
ครับ
ขอคิดด้วยคนนะคะ คือมันเป็นการเพิ่มบาปให้กับตัวเองด้วยซ้ำเป็นอกุศล เพราะทุกคนที่เราเกิดมาเราเป็นอะไรเนี่ยนะคะพระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยที่เราเกิดมาสวยมาหล่อนี่เรามีศีลดีมาจากชาติที่แล้วนะคะเราเกิดมาร่ำรวยมีบริวารมากเพราะชาติที่แล้วเราทำบุญให้ทานมาเยอะเหมือนเรามาฝากแบงค์เนี่ยมาเบิกทั้งต้นและดอกเอาในชาตินี้ คนที่เกิดมามีสติปัญญาดีเพราะเขาหมั่นเจริญสติมาดีนี่เราอยากได้แต่สิ่งที่ดีในขณะที่เราทำเหตุมาทั้งดีและไม่ดีตอนนี้เวลาสังเกตดูตอนพาณิชย์อยากอยู่เพราะตอนนั้นเรามีชื่อเสียงเกียรติยศเป็นรองกรรมการผู้จัดการนะผู้อำนวยการเงินทองเยอะแยะรายได้เดือนหลายแสนแต่พอเราเหลือ407บาทเราไม่อยากอยู่นี่คืออะไรเราจะเอาแต่ที่ดีไอ้ไม่ดีไม่เอาแต่ไอ้ความอยากมันเป็นของเราแต่ผลมันคือตัวความจริง คือเราทำไม่ดีเราประมาทเราไม่ระมัดระวังต้องได้อย่างนี้แต่เราพอดีเราอ้าวขาผวาปีกรับนะคะแต่พอรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจเราเราผลักเราต้านเราจะไม่เอาแต่หารู้ไหมว่ากำลังเพิ่มบาปอกุศลให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น
เราไปแล้ว
แทนที่เราจะยินดีรับความทุกข์นั้น
จะมองต่างไหมครับ
ที่จะพูดนี่ก็ไม่ได้กะว่าจะพูดเพื่อที่จะ
ตัวแย้ง
เอาอกเอาใจนะฮะหรือว่าจะบอกว่ามีสิทธิ์จะฆ่าตัวตายได้แต่ถ้าหากเราศึกษาจากเคสอย่างทางสังคมวิทยาที่เขา ดูทางอาชญาวิทยาโดยตรงดูเรื่อง suicide ดูเรื่องการฆ่าตัวตายเนี่ย เปอร์เซ็นต์สูงมากเนี่ยของคนที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นผลมาเนื่องมาจากว่ามีความรู้สึกว่าอัตตาของตัวเองมันเหลือน้อยมากไม่ใช่เยอะฮะเหลือน้อยมากแล้วตัวไม่ได้มีส่วน
ใช่เยอะเลย
contribute อะไรได้เลย ตัวไม่ได้เป็นส่วนอะไรของครอบครัว ตัวไม่ได้เป็นส่วนที่มีบทบาทอะไรของสังคมแล้วตัวไม่มีบทบาทไม่มีอะไร
อันนั้นภาษาทางพุทธเราเรียกว่าอัตตาเยอะพอคิดว่าเราไม่มีบทบาทไม่มีส่วน
ตัวไม่มีความหมาย
แต่ว่าอาจารย์ใช่
นะฮะ ไม่น่าที่จะมีชีวิตอยู่
อัตตา
อืม
นะฮะนั่นประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งซึ่งก็เป็น percentage ที่ค่อนข้างจะสูงก็คือว่า มีความรู้สึกว่า ภาวะไร้อำนาจเนี่ยมันบีบเข้ามาโดยรอบทาง แล้วตัวเองไม่สามารถทำอะไรได้
อืม
กับไอ้ภาวะไร้อำนาจนั้น
ครับ
นะฮะ
ครับ
อุ้ยประทานโทษแล้วค่ะ
คุณหมอจะขอคิดด้วยคนไหมครับ
ขอคิดนิดนึง เราไม่พูดถึงเรื่องสิทธินะแต่ผมพูดในแง่เอาประเด็นแรกก็คือว่า ในฐานะของสังคมและวัฒนธรรมศาสนาคริสต์นี่ถือว่า คนเนี่ยเกิดมาเนี่ยเพราะพระเจ้าให้เกิด
อืม
เพราะการฆ่าตัวตายก็เท่ากับเอาชีวิตเนี่ยปากลับไปหาพระเจ้าใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องให้อยู่ก็ต้องอยู่ ถ้าต้องศาสนาพุทธเราบอกคนเราเกิดมาเพื่อใช้กรรม ถ้ากรรมมันนั้นยังใช้ไม่หมดไปฆ่าตัวตายเสียกรรมมันนั้นก็พอกลับไปอีกไปบวกกันคราวหน้าทั้งหมดนี้เป็นข้อชี้บ่งจากวัฒนธรรมกับสังคม
ใช่ค่ะใช่
แต่มองในแง่ของทาง ประเทศชาติสังคมที่เล็กลงมาหน่อยเนี่ย เราจะเห็นว่าคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายเป็นภาระของประเทศทั้งนั้นนะส่วนรวมต้องรับผิดชอบ รัฐบาลจะต้องมีกระทรวงสาธารณสุขคอยดูแลทั้งนั้นใครจะมีสิทธิ์ฆ่าตัวตายก็ตามทีเนี่ยถ้าตายไปแล้วรัฐถ้าไม่มีพี่น้องจริงๆ ไม่มีใครดูแลจริงๆรัฐก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้มันเป็นภาระของคนอื่นที่ต้องมาเสียภาษีเพื่อจะช่วยตรงนี้
มีคนอธิบายว่ารัฐะเนี่ยที่ไม่ยอมให้ฆ่าตัวตายเนี่ยเพราะว่าถ้าหากว่าให้เขาฆ่าตัวตายได้รัฐะก็เหมือนกับตัวเองไม่มีอำนาจ
ล้มเหลว
เพราะว่าเขาฆ่าตัวตายรัฐเท่านั้นมีอำนาจที่จะให้ใครตาย แต่ว่าเขาฆ่าตัวเขาเองไม่ได้เพราะรัฐสามารถที่จะสั่งประหารชีวิตคนได้ถ้ามองในแง่รัฐศาสตร์มีนักรัฐศาสตร์บางท่านอธิบายอย่างนี้เพราะฉะนั้นรัฐจึงอนุญาตไม่ได้ที่จะให้คนฆ่าตัวตาย
ยังครับที่ว่ารัฐอนุญาตไม่ได้เนี่ยรัฐก็ไม่เห็นห้ามได้นะอาจารย์
แต่กฎหมายก็ดีหรืออะไรก็ตามนั้นรัฐไม่อนุญาตเด็ดขาดใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามในแง่ปฏิบัติผมไม่เห็นว่ามันศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย
ใช่
ทีนี้ที่ผมอยากจะขอคิดต่ออีกหน่อยหนึ่งอาจารย์นะเราอยากจะฝากเอาไว้เพราะเหตุว่า รายการของอาจารย์คนฟังเยอะ ผมอยากจะเรียนว่าอีกแง่หนึ่งในศาสนาพุทธที่เรามักจะไม่ค่อยคิดถึงกันก็คือว่าท่านถือว่าที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี่นะเป็นคนเนี่ยนะโชคดีเหลือเกินนะอาจารย์ครับ
มาด้วยบุญ
เพราะเหตุว่า ในรูปในร่างของมนุษย์นี่เท่านั้นสติปัญญาอย่างเราเท่านั้นนะครับ ที่จะเข้าใจธรรมะ ที่จะรู้ว่าทุกข์นี่คืออะไรและที่จะ หาวิธีปฏิบัติให้ตัวเองพ้นทุกข์ได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถึงจะป่วยด้วยโรคเอดส์แล้วรู้ตัวว่าอีกไม่กี่ปีก็ตายแล้วนะในช่วงปีที่ยังเหลืออยู่นี่นะครับอาจจะเป็นช่วงที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคนคนนั้นก็ได้
ครับ อืม
ที่จะทำความเข้าใจกับตัวเองสักทีว่าทุกข์คืออะไร
ครับ
ที่มันทำไมมันเกิดกับตัวเองแล้วถ้าไม่อยากทุกข์อีกอย่างนี้จะทำอย่างไร
ครับ
ถ้าไปชิงฆ่าตัวตายเข้าโอกาสนี้หมดเลยนะอาจารย์ครับ
ครับ